สวัสดีครับวันนี้นะครับมาพบกับคูโบต้าบิ๊กยูพิษณุโลกนะครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะครับเรามาที่ไร่อ้อยนะครับ เรามาตามหากับใครเอ่ย นะครับ ผู้ใหญ่สำเนาเทพปานนะครับ ตอนนี้นะครับ เดี๋ยว เราจะไปต่อกันไปทางไหนดีเอ่ย
เอ๊ะที่นี่ที่ไหนนะ
โอ้โหที่นี่ที่ไหน
หลงหรือเปล่าเนี่ยพี่
นะครับ เดี๋ยวเตรียมตัวนะครับว่าเราจะไปบ้านผู้ใหญ่สำเนาเทพปานถูกไหมเดี๋ยวเราไปพบกันนะครับ เดี๋ยวเชิญได้เลยครับ เดี๋ยวตามเราไปนะครับ
ตามมาเลยค่ะ
สวัสดีครับ เดี๋ยวตามมาเลยครับ สวัสดีครับ ของผมเองนะครับ นายอภิรัตน์จงศิรินะครับ วันนี้นะครับมากับคูโบต้าบิ๊กยูพิษณุโลกนะครับวันนี้นะครับเราก็จะพามาบ้านของลูกค้านะครับที่ ใช้รถรุ่น B นะครับเป็น B27 นะครับก็เป็นบ้านของผู้ใหญ่สำเนาเทศปานนะครับ ก็คือนั่งอยู่ข้างๆเราแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับก็ จริงๆอยากที่เข้ามา ในที่บ้านมาหาผู้ใหญ่ที่บ้านเลยเนี่ยอยากจะสอบถามผู้ใหญ่นะครับ คิดยังไงถึงตัดสินใจซื้อนะครับรถ แทรกเตอร์รุ่น B นะครับ
ครับก็ลดค่าการใช้จ่ายของแรงงานต่างๆครับ เพราะว่าสะดวก ในการทำหญ้าลำอ้อยนะครับ แล้วก็ ไม่มีตังก็ออกได้ครับ
อ๋อนะครับหนึ่งคือ สะดวก
ครับ
นะครับลดต้นทุนเรื่องค่าแรงคนงาน
ครับ
นะครับสองนะครับลดเรื่องปุ๋ยยา
ค่ายาครับปุ๋ยครับ
ค่าปุ๋ยค่ายานะครับ ปีหนึ่งนี่หมดอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับค่าปุ๋ยค่ายา ที่ยังไม่มีรถนะครับ
แสนกว่าบาทครับ
ประมาณแสนกว่าบาทของผู้ใหญ่ทำอยู่ประมาณกี่ไร่ครับ
ครับ 250 ไร่ครับ
ประมาณ250ไร่นะครับ แล้วก็ ของผู้ใหญ่เนี่ยก็คือพอเอามาปุ๊บหนึ่งคือลดต้นทุนเรื่องปุ๋ยเรื่องยาเรื่องค่าแรงนะครับ แล้วก็ ตอนไล่ตัดของผู้ใหญ่เห็นผู้ใหญ่เอาอุปกรณ์เนี่ยเอาอุปกรณ์อะไรมาบ้างครับ
เครื่องสางใบครับ
เครื่องสางใบอ้อย
ครับ แล้วก็โรตารี่
กับ ตัวปั่นโรตารี่ร่องอ้อย
ครับ
นะครับ ก็คือเอามา2ตัว
ครับ
เท่ากับว่าตัวโรตารี่ตอนนี้ก็คือปั่นร่องอ้อย
ครับ
ถูกไหมครับ ช่วงทำหญ้า
ครับ
นะครับ แล้วก็ช่วง ก่อนตัดอ้อยเอาเครื่องสางใบอ้อยมาทำอะไรครับ
เพื่อว่าเวลา ช่วงนี้เขา งด เพิ่มงดการเผาอ้อยไง
อ๋อก็คือทางโรงงานนะครับปีหน้าเนี่ยเขาจะไม่ให้เผาละ
ครับ ครับ
นะครับ ก็คือเขาเป็นนโยบายนี้แทบ 100% เลยใช่ไหมครับ
ครับผม
แล้วของผู้ใหญ่ ตอนนี้เอารถรุ่นโทษนะครับ เอารถรุ่น B27 มาใช่ไหมครับ เป็นตัวนี้
ครับ
นะครับ เป็น B27 นะครับ ตัวนี้ใช้เงินดาวไปเท่าไหร่ครับ
ไม่ใช้สักบาทครับ
อ๋อตอนนี้นะครับ ก็คือผู้ใหญ่ออกมาเดือนไหนครับ
เดือนเมษา
เดือนที่แล้วเดือนเมษา
ต้น
นะครับต้นเดือนแต่ตอนนี้ในเดือน
มีนามีนาครับ
ประมาณเมษาในเดือนเมษาเหมือนกันนะครับในปีนี้นะครับก็ฟรีดาวน์เหมือนกัน
ครับ
ถูกไหมครับ ฟรีดาวน์แล้วผู้ใหญ่จ่ายแบบไหนยังไงครับเรื่องค่างวด
จ่ายรายปีครับ
จ่ายเป็นรายปี
ครับ
ก็คือสมมุติผู้ใหญ่ไปออกรถ ไปหาน้อง ที่ร้านนะครับแล้วก็บอกว่าอยากได้รถรุ่น B 1คันนะครับก็คือของผู้ใหญ่ไม่มีเงินดาวน์
ครับ
นะครับอยากจะออกรถนะครับเท่ากับว่าผู้ใหญ่ไม่ใช้เงินดาวน์เลยสักบาทเดียว
ครับ
นะครับแล้วก็ไปจ่ายอีกทีประมาณเดือนไหนครับ
เดือน เดือนนี้นะครับเมษาปีหน้า
ก็คือเมษาปี64
ครับปี 64
เท่ากับว่าออกรถไม่ได้ใช้ตังค์สักบาทหนึ่ง
ครับ
ขายอ้อย งวดหน้า
ครับ
ก็ค่อยเอามาจ่ายค่างวด
ครับผม
นะครับตัวเนี้ยนะครับ B27 เนี่ยนะครับพร้อมโครงอ้อยพร้อมเครื่องสางใบอ้อยพร้อมตัวปั่นล่องอ้อยผู้ใหญ่ จ่ายปีละประมาณเท่าไหร่
100,000ครับ
ประมาณปีละแสนแต่ปีละแสนเนี่ยผู้ใหญ่ทำ6ปี
ครับ ครับ
ถูกไหมครับแต่ของเราเนี่ยส่งสูงสุดได้2ปี
ครับผม
นะครับส่งสูงสุดได้2ปีเท่ากับว่าถ้าโทษทีทำส่งสูงสุดได้7 ปี
ปี 7 ปี
นะครับเท่ากับว่าถ้าทำ7ปีมันก็ส่งไม่ถึงแสน
ครับ
และตัวนี้ไม่มีงวดย่อยด้วยใช่ไหมครับ
ไม่มีครับ
ก็คือเจอกันอีกทีปีหน้าเลย
ครับ
นะครับเพราะจริงๆแล้วของ รถรุ่น B เนี่ยนะครับมีตั้งแต่ B21 นะครับ B24 แต่ของผู้ใหญ่เนี่ยเอาเป็น B27 มานะครับถ้าเป็น
ครับ
B21 B24 เนี่ยค่างวดก็จะต้องต่ำลง
ครับผม
นะครับต่ำลง
ครับ
นะครับแล้วก็ของผู้ใหญ่พอจะทราบไหมครับ ในช่วงเดือนเมษาเนี้ย นะครับสำหรับเกษตรกรที่ดาว 50% นะครับสามารถทำฟรีดอกเบี้ย นะถึง2ปีเลยนะ
ครับ
ครับฟรีดอกเบี้ย2ปีสมมติผู้ใหญ่ดาวครึ่งหนึ่งไอ้ส่วนที่เหลือนะครับหาร2ปึ้ง นะครับ ก็คือไม่มีดอกเบี้ยเลย
ครับ
นะครับแต่ถ้าสมมุติเกษตรกรอยากได้ รถรุ่นนี้ไปใช้งานนะครับก็คือไม่ต้องวางเงินดาว
ครับ
นะครับแล้วก็เอาไปลดต้นทุนได้ด้วยนะครับก่อนอื่นนะครับอยากจะฝากให้ผู้ใหญ่ฝากกับเกษตรกรที่สนใจ รถรุ่น B ที่จะมา ลดต้นทุนเนี่ยอยากให้ผู้ใหญ่ฝากว่าเอ๊ะอยากจะได้รุ่นนี้ต้องทำยังไงแล้วก็มันลดต้นทุนได้ยังไงเดี๋ยวขออนุญาตฝากกับพี่น้องชาวเกษตรกรด้วยครับ
อ๋อครับ ถ้าเกษตรกรนะครับท่านใดที่สนใจครับกับคูโบต้านะครับเพื่อ ลดค่าใช้จ่ายนะครับในการ ต้องการผลผลิตในป่าอ้อยนะครับ ผมแนะนำนะครับคูโบต้านะครับ ตัวเล็กๆเลยครับ เพราะว่าเราสามารถนะครับทำหญ้าในร่องอ้อยได้นะครับ แล้วก็ฉีดยาก็ได้นะครับ เพื่อลดต้นทุนนะครับ ในการใช้แรงงานนะครับ ปุ๋ยก็ดีนะครับ ยาก็ดีนะครับ ถ้าเกษตรกรท่านใดสนใจครับก็ติดต่อได้นะครับ บริษัทบิ๊กยูพิษณุโลกนะครับ แล้วหรือว่าตัวแทนจำหน่ายของบริษัทคูโบต้าครับ
นะครับก่อนอื่นนะครับผมขอปิดเบรกนะครับ ก็ตัวนี้นะครับถ้าสนใจนะครับก็ติดต่อกับคูโบต้าบิ๊กยูพิษณุโลกนะครับ เบอร์โทรนะครับที่ 055 นะครับ 055-211-888 นะครับ ถ้าท่านใดสนใจนะครับ ก็โทรมาที่บริษัทหรือเข้าไปติดต่อที่สำนักงานใหญ่ที่ตรงข้ามหมู่บ้านชินราบอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกนะครับ ถ้ายังไงวันนี้นะครับขอปิดเบรกนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับผู้ใหญ่ครับ
ครับ